สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันครับกับ YouTube ช่องพเนจรข่าว ก็เดินทางมาก็อยู่ในหลวงพระบางครับตอนนี้อากาศเย็นๆสบายๆหลวงพระบางก็มาซื้อปี้รถครับเพื่อจะเดินทางกลับในวันพรุ่งนี้รถน่าจะออกประมาณเก้าโมงกว่าๆก็พี่น้องในลาวเราก็สัญจรกันไปแล้วก็มีชาวต่างชงต่างชาติเดินทางมาซื้อตั๋วลงตั๋วรถเพื่อจะเดินทางไปตามที่ต่างๆในลาวครับก็เป็นเหมือนท่ารถในประเทศไทยครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าการเดินทางมันก็มีหลายรูปแบบ นะครับแต่เราที่นี่มันใช้เขาใช้เป็นรถตู้ถ้าเป็นส่วนใหญ่ครับ ก็ถือว่าในลาวนี่ก็เป็นที่ที่ คือ เป็นที่ที่คนเดินทางมาท่องเที่ยวในหลวงพระบางก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็มีชาวต่างชงต่างชาติก็ว่ากันไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเดินทางไปคุยกับ พี่คนที่ เดี๋ยวพี่ชายผมเขาซื้อตั๋วรถมาแล้ว ก็ยังไงเดี๋ยวจะคุยเดินทางคุยกับคนท้องถิ่นในลาวครับท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่ในประเทศลาวหลวงพระบางครับ ก็ในท่ารถมันก็จะมีร้านคงร้านค้านี่ฮะเต็มไปหมดเลย ก็เดินทางมา มาเจอกับ คนท้องถิ่นแกก็เฝ้าอยู่นี้เอา เอาไว้นี่แกยังอ่ะ เอาเอ็มร้อยห้าสิบ อ๋อ เอาไหนไหนให้แกอยู่ไหนอ่ะ อ๋อแกเอาไปกินละ นี่ฮะเดี๋ยวผมจะคุยกับคนท้องถิ่นก่อน ยังไงได้ตั๋วรถแล้วนะ
ซื้อฟรีแล้วรอ
ซื้อปีแล้วเท่าไหร่
ขาเข้ากันขากลับ
อ่าเป็นเงินกีบจักบาท
แสนสาม
เป็นเงินกีบแสนสามสามร้อย
เงินไทยสามร้อย เงินไทยสามร้อย
เออนี่ นี่ไอ คือ พี่พี่แกเฝ้าอยู่ตรงนี้แกเป็นเขาเรียกเป็นไอ้รักษาความปลอดภัย
อ๋อ
ที่ประเทศไทยเรียกว่ารักษาความปลอดภัยแต่อีกในหนึ่งก็คือรปภ เฝ้ามาโดนอยู่บ่โดย
นั่ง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 
เฝ้าเฝ้าเฝ้ามาโดนอยู่ไป
อืมโดนเลย
อ่ะพี่ต้นมานั่งนี้ดิ นี่มานั่งนี้มานั่งนี้มานั่งคุยกับแกมานั่งนี้มานั่งนี้ อยู่นี่เฝ้าเฝ้ามาดุนไป ไอ้คนจีนอยู่มาดูหลายแบนบ่
โอ้หลาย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 
โอ้ยนั่นคนจีนอยู่แบบหลายแมนเนาะ
อืมหลายกิน
เยอะมาก โรงแรมเราก็คนจีน
กลาย
อืมเออ
ที่นี่จะกลายเป็นกลายกลายเป็นประเทศจีนไปแล้วครับท่านผู้ชม
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
อ่าประเทศจีนเอาก็ตลาดจีนเนี่ยอยู่ตรงนี้
เออได้ได้ตลาด
เออไม่ใช่ของคนไทยนะจะบอกให้
เอออยู่ลุ่มนี่ตลาดจีน
เอออยู่ลุมแมนบอกอยู่ทั้งลุมแมนบอกว่าตลาดจีน
เออหันหันอยู่ข้างอัน
อ๋อ
อยู่ข้างต้นไม้
ข้างต้นไม้นี่
อ๋อ
เอาไปช้อปปิ้งดูสิ
เออ ลูก
ไปตลาดเช้า
ลูก ลูก ลูกเราไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยแม่นบ่
ผัวอยู่ไทย
อ๋อเอาผัวอยู่ไทยอยู่บึงกาฬ
การ
อ๋อดี
อยู่ท่าอินแปง
เอออยู่เอออยู่ไทยอินแปง
บ้านท่าอินแปง
เจ้าอยู่นี่จักปีแล้วนี่อยู่อยู่ท่ารถนี่
อยู่อยู่ที่นี่โอ้ได้ปีปลายแล้วมาอยู่ที่
ปีปลาย
อืม
แล้วจ่ายค่าเช่ารถอ่ะ ที่ เช่า
จ่ายอะไร ไม่ได้เช่า
สองพัน
ไม่รู้ ไม่ได้จ่าย
เปล่าเปล่าเพราะเราเฝ้ารถ้เราเอง
โอ โอ้แกนี่แกก็อยู่มานานแล้วแต่ คือแกแข็งแรงมากเลยนะ
ครับ
อายุอายุจะจะปีไอ้หกอ่าหกสิบปลายบ่ หกสิบปลาย
หกสิบเจ็ดหกสิบแปดอะไร
โอ้เจ้าแบบเจ้าเจ้าบ้านอยู่อยู่ไสล่ะ
อยู่เวียง
อ๋อเวียงจันทน์
เอาอยู่เวียงแต่ว่ามาอยู่นี่บ่
มาเมียที่เด็ก
อ๋ออยู่เวียง แก แกเป็นคนเวียงจันทร์ครับแต่แกมาเอาเมียอยู่ที่หลวงพระบาง
อืม อยู่บ้านนักกวย
เอออยู่บ้านนาคุ้ย
เออ
บ้านบ้านเมียอยู่บ้านนาคุ้ย
บ่บ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเกิดบ้านบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ไอ้อยู่
นักกวย
อยู่นาคุ้ยอยู่อยู่เวียงจันทร์นี่
แล้วมาเมียอยู่ที่
เออมาเอาเมียอยู่ที่ เออผมก็ไปเวียงจันทร์มาครับท่านผู้ชมผมก็ไปเวียงจันทร์มา ก็เออเราเพิ่งลงมาจากเวียงจันทร์นี่ นะ
เวียงจันทร์มาที่สอง
เออเราเราไปเวียงจันทร์เมื่อไหร่
สองอาทิตย์ก่อน
สองอาทิตย์ที่แล้วเราไปเวียงจันทร์สองอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็เราก็ลงมาที่เอ่อที่หลวงพระบางเออเราขึ้นมาที่หลวงพระบาง เออ เป็นไหนไอ ไอรายได้อยู่นี่จักจัก ล้านปลายล้านจักญาติล้านล้านเท่าไหร่
ได้อยู่อ่ะได้อยู่ล้านห้าล้านหก
ล้านห้าล้านหกปลายเป็นเงินเท่าไหร่เป็นเงินไทยเท่าไหร่
สามพันกว่า
ไม่ถึง
สามพันสามพันหก
เป็นเงินเป็นเงินไทยสามพันหกครับท่านผู้ชม
ได้เยอะ
ก็ เขาอยู่เฉยๆนะนะเขาเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำบ่เนี่ย หากินเอง อ้อเขามาบ่
อืม
เขาขายอย่างไรเขาอยู่นี่เขาขายอย่างไร
ร้านนึงอะ ขายเป็นจานอะไร
สิบพันก็ได้สามพันก็ได้
สิบพัน
สิบพันเงิน
ยี่สิบ
ยี่สิบบาท เป็นอย่างเป็นอาหารตามสั่งบ่ เลย
เขาอยากเขาชื่อเอานะ
หรืออ๋ออ๋อ
ปลาบ่อยากไก่บ่นะเขาชื่อเอา
โอ้ซื้อกินซื้อไก่ซื้อหยังสินะ
ชื่อขัวชื่อกิน
เออ ก็เป็นเขาท่านะ บ้านนี้มันจะเมื่อบ้านจะโมงนี่ จะเมื่อกัน
พอบ่ได้เมื่อได้พอมาได้สิบแปดมือแล้วว่ามื้ออื่นเมื่อ
บ้านอยู่ไสบ้านเมีย
อยู่สระคูน
จะไกลไปไหน
ค่ารถค่ารถก็แสนหนึ่ง
โอ้ไกลว่ะ
ใช่แสนกีบค่ารถ
แสนกี่เป็นเงินจักบาท
สองร้อย
โอ้มันจะไกลไกลนะ
ตอนนี้ก็สองร้อยยี่สิบ
เขาให้เงินจะเป็นมือหรือเป็นเดือนหนึ่ง
เดือน
จะพักอยู่ไสบัตร
ก็
ออกห้องพักห้องพักก็ให้ฟรี
นอน
อ๋อนี่ท่านผู้ชมแกเฝ้าอยู่ท่ารถครับท่านผู้ชมก็คือเดี๋ยวผมจะคุยกับคนท้องถิ่นเรื่อยๆในประเทศลาวก็ผมมันเป็นบ้านพี่เมืองน้องคือผมนี่ก็เป็นคนลาวแหละเชื้อชาเชื้อสายผมเป็นคนปักเซ ปู่เป็นคนปักเซ
กี่ กี่เปอร์เซ็นต์คนลาวกี่เปอร์เซ็นต์
อืมโอเคก็จะไป
คนลาวสักประมาณ
พุ่น
สามสิบเปอร์เซ็นต์
คอยไปต่อเกียรติอยู่ พุ่นต่อเกียรติก็ไป
อ๋อ
แต่วังตอกวังเตาพุ่น
เออ
เขาเอื้นเมืองพุทอง
เเหมือนเมืองผู้ท่องบอกปักเซ
อืมต่อเกียรติ
เออ เจ้าก็เดินทางเลาะเจ้าเจ้ากับพระเนจรนี่กันเนาะเจ้าหาเฮ็ดงานที่หนังไปไกลเนาะเพื่อน
เมียกุ๊กก็อยู่พุ่นได้ตะกี้เลย
อ๋ออยู่ใส่
อยู่บ้านหนองผืออ่างคำที่ทางแวรักษาที่สองเลย
อ๋อที่แถวหลักสิบสองนั่นนะ
เออแวเข้าอันนี้
ประเทศลาวเขาเรียกเป็นหลัก
เออ
แต่ประเทศไทยเรียกเป็นกิโลเมตร
กาย
เออ
กายบ้านหนองดุมมาแล้วก็
อ๋อกลายไปทางมันเอ่อบ้านน้องบ้านเอ่อทางบ้านน้องนงบอก
ใช่ใช่
เมียเมียกุ๊กเมียเข้าอยู่พุ่นน่ะข่อย
ใช่ใช่แปลว่าอะไรเลย
อ๋อ
ได้ลูกอยู่พุ่นสี่คนนะ
ได้ลูกยุ่นสี่คนเมียจะคนเดียว
อืมเมียสองไง
อ๋อ โคตรเทพพี่สู้ไม่ได้
สองเอาเออ
เมียแกสองคนครับโคตรเทพ
อืม
ขั้นเทพ
บัดอืมได้ลูกสี่ก็ลูกกูเมียกุ๊กล่ะไปอยู่ไทยหั่น
อ๋อลูกคนเมียโกงไปอยู่ประเทศไทย
อืม
แกไม่ได้เจ้าชู้หรอกแต่แกเทพหล่อสมัยก่อนหล่อ
อืม
เออดูก็รู้แล้วหล่อคารมดีนะครับ
เออก็เลย
เป็นคนลาวคนแรกที่กล้าถาม คิดดูว่าแน่นอน เออ
ถามว่ามาทำอะไรผมมาเที่ยวเหรอ
เออเออแกสังเกตผมเป็นลักษณะยังไงเมื่อกี้เนี่ย
เหมือนคนไทยอ่ะ
ผมเป็นยังไงเป็นยังไงคือคนแบบคือคนลาวเหรอ
รออย่าคือคนมาแต่นอกกูนะ
เมืองนอกอ๋ออย่าคือว่าบอบอบอไทยกับเมืองนอกเนาะ
เออคันบ่แม่นไทยก็แม่นญี่ปุ่น
อ๋อ ขอบคุณครับนี่คือนี่คือพี่น้องคนลาว
อืม
คือเหมือนจะมาจากไทยแต่ก็ไม่ใช่คนไทย
ย่างมาถามแล้วมันย่างนำเราเอง
เออ ไปซื้อบ้างขลามไหมแกเอางบผมไปเดี๋ยวเอาเงินให้แกด้วยส่วนหนึ่ง
เอาตังค์มาดิ
ก็เอาเงินกองกลางออกไปก่อนที่แกเอาเงินกี่ไปซื้อบังขลามมาอันนั้น
นั่นแหละคือข้าวหลาม
นี่ไงบังขลามนะไปซื้อมา
ขายไง
ขายยังไงไปถามดิ บังขลามได้เลยบังขลามนะ บังขลามไหม เอาอุดหนุนบังขลามเอาเอาขลามให้เราเนี่ย
อ๋อข้าวหลาม ขายไงครับ
เอาขายยังไงโดยโดย
ค่าค่ากระบอกนี่ร้อยหนึ่งไอ้
ห้ากระบอกร้อยหนึ่ง
ไม่ไม่เอาเอากระบอกเดียวพอ
เจ้า
เอากระบอกเดียวพอ
เอาเอาเดียวเอาเดียว
ส่งกระบอกหนึ่งไปเอา
เอาเดียว
จะบาท
จักกีบ
ส่งมืออันนั้นน่ะ
จักกีบ
ส่งส่งมือ
สองหมื่นจะบาท
เจ้าว่าว่าสาวพันอยู่ดี
สี่สิบ
เออเอาไป
ขอบใจขอบใจได้ขอบใจได้
เออนั่นละ
ได้นี่อะไรอ่ะ
อืม
ตลาดน้ำจืดดี
สลายน้ำจืด
เอาไปทำอะไร
ซื้อให้เพิ่นได้ดูซื้อให้
ซื้อคนเดียวดูเอา
เอาไปทำอะไร
เพิ่นซื้อ
โอ้ยพ่อแล้วบ่มีบ่เงินเงินแล้วบ่
ฮะ
ทอด
ไปตีเงินกีบต้องไปแลกเงิน
ไปทอดไปปิ้งไปแลกเงินกีบก็ได้เออไป
ไปทอดไปปิ้ง
เจ้า
เอาซื้อเอา
บอกพูดถึงเมื่อคืน
เพิ่นอีซื้อให้เอายาเพิ่นว่า
อ๋อ
หมดแล้ว
บอยพอแล้ว
เคยแม่ได้เยอะ
อันนั้นลงอันนั้นท่านน่ะ
ไม่หนัง
นี่เราขายขายอีหยังอ่ะเนี่ยอีหยังเนี่ย
ไข่เพนไข่เพน
สละสลายบ่
ตื้ม ตื้มมือหนึ่ง
สลาย
เท่าไหร่
สลาย สองหมื่นเนี่ย
สองหมื่นสอง
สองหมื่น
สองหมื่นสองหมื่นอะไรเนี่ยสองหมื่นอะไรเนี่ย
เอาแบงค์ใหม่ดีกว่า
เอาแบงค์มาให้เออ
เงินหมดแล้ว
เอาเคยไหมท่านเนี่ย
เออ มาพอแล้วพอแล้วซื้อให้เพื่อนซื้อ
เพิ่นซื้อให้
เขาเจ็ด
เอาเพิ่นผิดเดี๋ยวนี้เอา
ว่าว่าว่าก็เอา
ไม่เอาไปพอละไม่เอา
เออนี่สอง
เอา
พอแล้วพอแล้วอืม
หมื่น
อืม
ไอ้
พอละ
ซอยแม่เดียว สองหมื่นสองหมื่นเอา
ไม่รู้ไม่รู้จะไปทำอะไร
มัน
ไปทอดปิ้งก็ได้ทอดก็ได้
โอ้ยมันบ่ถือคือบ่
กินนี่ก็ได้
เอ
เท่าไหร่
ไอ้
้ย
สลาย
ถ้าจักบาท
เก็บ
จักบาท
ส่งสองหมื่นส่งหนึ่ง
สี่สิบ
สองหมื่นสี่สิบจะเอาหรือเปล่าแล้วแต่พี่อ่ะผมไม่เอาแล้ว
อืม เอาจะซอยแม่เดียว
เออนี่นี่แกบอกช่วยช่วย
กินกินเลยก็ได้
คือจะมาบี้ขาย
กินเลยก็ได้
เอากินเด้อไปไป
เอาส่งส่งนี้ร้อยเอาส่ง
เออ บอยบอยบอยพอแล้วพอแล้ว
ส่งส่งร้อยให้เพิ่นเอา
พอแล้ว
เท่าไหร่
เออ
อันนี้บ่ได้ตี
เท่าไหร่
เราจะเอาเงินกีบ
เท่าไหร่
เงินกีบ
มัน
ไม่มีหมดแล้ว
เอาอันแบงค์ร้อยให้มาอันนี้แบงค์หมื่นแค่อันบ่ได้
บ่มีเงินกีบ
มันเป็นเงินจะกีบ
แล้วถอนเงินกีบมาเพิ่น
จะกีบ จะกีบ
สาวพันหมื่นหนึ่ง
สาวพันกีบ
ยี่สิบพัน
อืม
อืม
สี่สิบ
แบบเมื่อกี้นี่ตัวสาวพัน
แล้วถอนเงินกีบมาเพิ่น
อ่ะเลยไปสองหมื่น
สองหมื่น
เอาแบงค์ร้อยให้ไปไงก็ทอนเงินกีบไง
เออถอนแบงค์ร้อยฮะ ถอนเงินกีบให้เออ
เออไป
ทอนมันเท่าไหร่เดี๋ยวก่อนถามพันทอนเท่าไหร่
ถอนสาวห้าพัน
เฮ้ยไม่ใช่ที่
อันนี้มันบ่ได้ห้านะ
ก็นั่นไงคือเมื่อบอกว่ามันไม่มีเงินกีบซื้อจะไปซื้อทำไมล่ะ
มาถอนให้
ไม่เอางั้นไม่เอา
มาถอนสาวพัน
ไม่เอา
ไม่เอานะเออมัน
มาถอนสามสิบ
ไม่รู้จะไปทำอะไรไม่เอา
เออมันไม่มีเงินซื้อไม่มีเงินทอนอ่ะ
เอาเอาถอนฮะ เอาสนับแบงค์มุนให้ก็ได้แบงค์ยี่สิบให้ก็ได้เอา
เอายี่สิบไปเอาสี่สิบนั่นน่ะเออจบไปแค่นั้นแหละเอ
อ่ะเนี่ยเหรอ หมดแล้ว
อ
จบไป
เออแมน
จบไป
ได้ขายได้เห็นบ่ล่ะเรามาบังเคยเนื้อ ว่าได้ขายได้ซื้อ
โอ้ย กินดูดิ
กินดูดิ มีเงินไอ้เงินอีกเท่าไหร่นั่นน่ะหมื่นเนี่ยเหลือหมื่นกีบใช่ไหม
หมดแล้ว
แบงค์อะไร
พันเดียวเองสองบาท
เอาเหรอ
เออ
พันกีบเหรอ
เออ สองบาท สองร้อยอ่ะแบ่งคนละครึ่ง
ไม่
ก็เลย
อันนี้ให้ไปด้วยอ่ะจะได้เคลียร์กองกลาง
อะไรวะเนี่ยหมดแล้วนะ
ครบเคลียร์แล้ว
จบนะ
แถมไปให้พันหนึ่ง
อ๋อคุณขาดทุนเลยดิอะไรเนี่ย นี่ครับค่ารถ
ไปหาบ่อนแลกเงินตรงไหนเนาะบ่อนแลกเงิน
ไอ้และ
นั่นแหละเงิน
บมองแรกเงินอยู่ใส่
แรกอะไร นี่นี่ละลาบนี่อะไร
ร้านไหน
อืม
เอาแล้วเอาไม้ทำไมพันกีบ ผมไม่มีผมไม่ใช้แล้วเงินเงินกีบ
ร้านขายเครื่องเนี่ยเหรอ
แลกแล้วหมอนี่ก็ได้หมอนี่ก็แลกเข้าใจ
มันใช้ไม่คล่อง เอ้าไม่คล่อง
อืมอ่าน เสื้อแดงๆครับ
เสื้อแดงเนี่ยเนาะ
เออ
อ่ะ
อยู่นี่เบิดมือเลิกงานจักโมง
อ่านี่นี่นี่ดูอ่ะ
อะไรอ่ะเอามากินดูดิกินกินให้ดูหน่อย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเอิ้นว่าอย่างสาลายบอก
กินแล้วสายสายน้ำจืด
อ๋อสาลายน้ำจืด หรือเทานั่นแหละ เอามาดูชิมดูดิ
เค็มเค็ม
เต็ม
มันเหมือนเทา
กินแล้วมันติดคอไงไม่รู้
มันก็รสชาติอย่างนั้น เนี่ยฮะอยู่ในลาวอยู่ในท่ารถในลาว อยู่ในท่ารถในลาวคุยกับ ไอ้พ่อเป็นคนลาวโอ้ยบ่มีเงินเบิดเงินแล้วซื้อของ
สวยนี่ได้เยอะบ่ได้ขาย
นี่เดี๋ยวเราซื้อเราซื้อไปแล้วคนหนึ่ง
สวยนี่ได้เยอะ
อืม
ไอ้นี่อันนึงได้ดู
เดี๋ยวนะ
ต้องอันได้ดูเอา
ดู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 
งามถ่ายรูปบ่งามๆเนาะโทรศัพท์ก็บ่งามๆ
นี่ฮะท่ารถในลาวซื้อปีแล้วไปเดี๋ยวเราจะไปแล้วเอาพี่ไปไหนนะ
แลกเงิน
เดี๋ยวจะไปแลกเงินตรงไหนเขาจะเดินทางไปแลกเงิน ก็อยู่ในหลวงพระบางครับตอนนี้ก็ นั่งคุยกับ นั่งคุยกับไอ้ ไอ้ พี่คนหลวงพระบาง
ไอ้วีไอ้วี ไอ้วี
ไอวี่จะซื้อวี่แมนบอก
เออวี
อ๋อ เราแกชื่ออ่าพี่วีครับหรือภาษาลาวเรียกว่าไอวี่ ผมก็มาเที่ยวหลวงพระบางผมชอบคนลาวว่า คนหลวงพระบางนี่คนอัธยาศัยคุยง่ายกว่าหม่องอื่นอยู่
อืม
เวียงเขาบอกกล้าคุยนำเพราะว่าเป็นพวกต่างชาติเนี่ย
อืม
แต่ว่าเจ้าก็สิคุ้นกับคนกับคนทั่วไปเนาะ
อืม เอาเออมาเป็นบ่รังเกียจ
อืม แม่น เออบอกเขาก็เขาก็คือว่าคนพวกชาวต่างชาติอหยังเขาก็ประมาณนี้แหละ
อืมจะหักแพงกันเลย
แมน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  เขาก็เก่งเนาะเขาหาขายของขายอย่าง ตรงเนี้ยมันเป็นโซนไอ้ตรงเนี้ยท่านผู้ชมเนี่ย มันเป็นโซนตลาดนะครับใครมาเที่ยวหลวงพระบางหรือมาอะไรก็ จะ ต้องมาซื้อไอ้อ่าปี้รถนะครับปี้ปี้ที่เนี่ยก็เรียกตั๋วรถแหละครับถ้าเป็นคนไทยก็จะเรียกตั๋วรถเนี่ยมาซื้อตรงเนี้ย ก็มีชาวต่างชาติอะไรเดินทางมา เช่าไอ้ตอนไอ้ตอนช่วงโควิดนี่คนมาบ่บ่เงียบเลยบ่
เงียบ ไปบ่ได้มาบ่ได้
โอ
เขาบ่ให้ไปทางไหนอ้ยู่เฮือนไผเฮือนมัน
โอ้
อืม
อยู่เงินไผเงินมัน
อืม บ่
ตอน ตอนนี้คือว่าคนคนเวียดกับคนจีนไผหลายกว่ากันอยู่ในลาว
จีน
จีนหลายกว่าเวียด เวียด
เวียดมันอยู่แถวภาคใต้พุอยู่แถวท่าแขกแถว
อ๋อ
ตะวันขึ้นไปพุ
เอ่อ พวกเวียดนามอยู่แถวท่าแขกครับท่านผู้ชม
อืม มันหลายเด้
อันนี้แกเขาแกอันนี้ประเทศเอ่อคนจีนก็เข้ามาอยู่เยอะ
เขตเหนือ
อืมเขตเหนือคนจีนเป็นคนจีนมากกว่ามันมันใกล้ชายแดนจีนเนาะ มันใกล้ทางโซนจีนจังสินะ
ไม่ได้กินน่ะกองเอเล่
อ๋อกองเอเล่มีแต่คนจีนซะส่วนใหญ่ เอ่อมีแต่คนจีน คนอ่าพวกอันนี้เขาก็บอล ตลาดเช้ามันมันบ่เปิดมันปิดแล้วแม่นบ่ตลาดเช้า
เออปีนเลย
อยู่ไสล่ะ
อยู่ที่ไหนอยู่แง่ตรงนี้
อ๋ออยู่แยกบ่ตลาดเช้า
เอออยู่แถวผู้สีด้วย
แถวโพธิ์ศรีแม่นบ่
แต่ไอ้ตลาดมืดจะไปแล้วอ่ะ
ไปมาแล้วเมื่อคืนนี่ตลาดมืดไปมาแล้ว แต่ว่าตลาดเช้านี่ขี่รถออกไปนี่ขี่รถจักรไป
อืม
ตรงไปตรงแยกแม่นบ่
อืม
นี่ครับเขาขายของ เนี่ยเขาขายของกันเขาก็หาบมาขายหาบเดินครับ โอ้เขาก็สุดยอดนะ
นี่คนลาว
เขารับมาแต่ไสนี่เขารับมาแต่ไส
บางคนเขาก็เฮ็ดเอาบางคน้เขาก็รับมา
โอ
เขาลามนะเขาเฮ็ดเองเขาลามน่ะนะ
โอ้ครับบังคลามเขาเฮ็ดเองเนาะ
อืมแต่ว่าใครแล้วเขารับมา
อ๋อ นี่ท่าน พี่เขาเอ้า แล้วพี่ต้นเขาไปไหนแล้วนี่
ก็แลกเงิน
อ๋อเขาไปแลกเงินครับ
อืม
เขาบอกว่ามันแลกยากเงินไทยตอนนี้มันแลกยากมันมันลงหรือมันจังไหนดอกเขาว่า
มันอยากลงเลยเลยตะกี้ขึ้นตะกี้
โอ้เงินไทยมันได้หลายมันบอก
อืมอืมคือเรียกว่าแรก
เอาได้มายัง
ว่าหลายแบบนี้แรกมา เออ
ซื้อตั๋วรถแล้วนะไม่ต้องเคลียร์เงินอีกนะ ท่านผู้ชม โดนหลอกโดนโดนผู้เฒ่าโดนเสือเฒ่าหลอกแล้ว
อืม
ก็เสียตังค์อย่างเดียวละผมตอนเนี้ยช่วงเนี้ยไปไหนก็เสียตังค์อย่างเดียวเพลียครับเมื่อคืนเนี้ย เมื่อยเดินทางมาไกลนั่งรถมานานแล้วก็เมื่อยไม่ไหว
แลกตังค์มาละ
แลกเงินมาแล้วแลกเงินได้เงินเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมเงินเท่าไหร่เป็นล้านเลยนะ เดี๋ยว เงินเป็นล้านเลยนี่นี่ดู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 รวยมากเงินเป็นล้านมีเงินหลักล้าน
ว่า ที่แล้ว
โอ้ยอ่านซื้อไปเพิ่นละเมื่อกี้นี่
สามพัน rate rate สี่แปดศูนย์ได้ล้านสี่สี่
ล้านเท่าไหร่
ล้านสี่สิบล้านสี่แสนสี่หมื่น
ล้านสี่แสน
rate สี่แปดศูนย์
เรทเท่าไหร่
สี่แปดศูนย์
อ๋อสี่ร้อยแปดสิบ
อืม
อ๋อเรทสี่แปดศูนย์
ใช่
ใช่ไหม
วันนั้นไปเวียงจันทร์อยู่ได้สี่เก้าศูนย์
อืม
อ๋อไปเวียงจันทร์อยู่ที่สี่เก้าศูนย์
วันนี้สี่แปดศูนย์แข็งแข็งขึ้นเงินลาวแข็งขึ้น
แข็งขึ้น เงินลาวแข็งขึ้นหรือว่าเศรษฐกิจดียังไม่โฟ
แต่ว่า
<laughs> ยังไง
สาหร่ายเมื่อกี้เคี้ยวไม่หมดเลย
สาหร่ายเป็นสาหร่ายน้ำจืดเหรอ
อืมกินไม่หมดเลย
นี่เนี่ยอ่าอ่าดูดิเออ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 สาหร่ายน้ำจืดเออไอเขาเคี้ยวเล่นเขาเคี้ยวเป็น
เคี้ยวเล่น
เออเคี้ยวแบบเคี้ยวอยู่อยู่ได้วันเหมือนเหมือนกับไอเหมือนไอไอไอใบไอ้นั่นแหละ ใบที่อยู่บ้านเราเออนั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้ก็ ไม่น่าเหมือน
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลาเราจะลาพี่ไอ้ยังก็ไอ
วี
ไอวี่เดี๋ยวผมลาไอวี่ก่อนมาคุยกับเพื่อนเพื่อนอ่ารักษาความปลอดภัยอยู่ท่ารถก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปตลาดเช้าแต่มันไม่เช้าแล้วล่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปท่านผู้ชมก็ตามมาครับเดี๋ยวผมจะ ปล่อยคลิปให้เรื่อยๆนะครับอยู่ในหลวงพระบางก็อีกสองวันก็ว่ากันไปครับก็เดินทางท่องเที่ยวนะฮะ เนี่ยคนก็มาซื้อตั๋วรถก็มามีรถมันออกสองช่วง ใช่ไหม
ตั๋วเวียงจันทร์เต็มละ
อ๋อตั๋วเวียงจันทร์เต็มละไม่มีตั๋วละอ่ะ
แต่เราจองของวันพรุ่งนี้เรียบร้อยแล้ว
อ่าเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันครับก็เดี๋ยวเราไปตลาดเช้ากันเดี๋ยวจะไปหาของกินกันดูว่าในตลาดเช้ามีอะไรกินกันบ้างเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ตามผมมาครับเดี๋ยวลาลาพี่วีก่อน นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลาพี่วีก่อนครับ อ่าเดี๋ยวผมไปกันเด้อไอเด้อครับ ครับเดี๋ยวเดินทางก่อน ว่ากันไป สบายดีหลวงพระบางครับสวัสดีครับ